นะคะแล้วก็ ikan คือปลา แล้วก็มีซุป Ayam ไก่ทอด Nasi putih
Nasi putih right.
นี่คือผักนะคะ เหมือนบ้านเราค่ะ ก็จะจิ้มกับน้ำพริก
Terus itu dong lagi.
นี่คืออาหารแบบซุนดา
Lain Hah? Lain entertainment. Iya.
ดั้งเดิมของชวาตะวันตกค่ะ
Orangnya dia ke Bali, terus
มื้อนี้ อร่อยเหาะ
Bali, Babe ke Bangkok. Hmm, Babe tanggal dua puluh dua.
ชอบอันนี้มาก เลยปลา
dua puluh tiga berubah kata dia.
ปลาที่นี่สดๆค่ะ เขาก็จะช้อนมาแล้วก็มา เอ่อ นึ่ง หรือย่างให้เราทาน ดุงนี่นะคะก็เรียกว่าอาหารซุนดา อาหารพื้นเมืองของคนบันดุงค่ะ ก็อร่อยแค่ไหนดูสีหน้าคนทานอาหารเรียบเลยค่ะ ที่นี่คือเสน่ห์ของบันดุงค่ะ อาณาจักรของซุนดาค่ะ อ๋อ อาลาดิน forward อ๋อ ที่นี่โรงงานเยอะนะคะ เขาจะมีโรงงานผลิตเสื้อผ้าชื่ออาลาดิน โรงงานซูเปอร์แมน สไปเดอร์แมน อ๋อ สไปเดอร์แมน อันนี้คือโรงงานผลิตเสื้อผ้า นะคะ อันนี้ของสไปเดอร์แมนเลยค่ะ โอ้โห น่าสนใจ อืม ผ้าแบทแมน โอ้โห นี่โรงงานผลิตเสื้อผ้าแบทแมน นี่โรงงาน อ๋อ นี่ look like this อ๋อ นี่โรงงาน ผลิตกระเป๋า อืม นี่คือย่านช้อปปิ้งของบันดุงนะคะ ก็จะมีโรงงาน
Three percent. Twenty-three percent.
วันนี้รถติดเพราะคนจาการ์ตาก็มาช้อปปิ้งกันที่บันดุงค่ะ อันนี้เสื้อผ้าทหาร แลมโบ นี่คือย่านช้อปปิ้งของบันดุงค่ะ
เอ็น เค Express Travel ขอนำท่านเยือนบันดุง ปารีสแห่งชวา ชมภูเขาไฟทางสุบันที่ยังคุกรุ่นอยู่ ท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นสบาย ปกคลุมด้วยสายหมอก แหล่งน้ำพุร้อนที่น่าอัศจรรย์ ชมแหล่งผลิตสินค้าส่งออกนานาชนิด แถมเที่ยวจาการ์ตา ชมเมืองจำลองทามันมินิ ที่จำลองสิ่งมหัศจรรย์ไว้ที่นี่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่เก่าแก่ที่สุด ช้อปปิ้งให้จุใจที่ย่านมังกะดัว ในราคาพิเศษสุด ยี่สิบ ท่านแรกเท่านั้น โทรด่วน ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 หก ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า เราไม่ทำให้คุณผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว
นำท่านเยือนหมู่เกาะเทพเจ้า เที่ยวครบสูตรบาหลีดั้งเดิม วิหารกลางมหาสมุทรอินเดีย ทานาล็อก สัมผัสความงดงามของทะเล และวัฒนธรรมบาหลีดั้งเดิม ขอพรพระเพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดแมงวี วัดแห่งสามภพสามโลก ช้อปปิ้งให้จุใจที่ตลาดปราบเซียน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า เราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
เอ็น เค Express Travel ขอนำท่านเที่ยวเซี่ยงไฮ้ หังโจว ซูโจว อูซิ มหานครเซี่ยงไฮ้ เป็นมหานครที่กำลังเจริญรุดหน้าที่สุดของจีน เที่ยวหาดเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ตึกที่สูงที่สุดหอไข่มุก ทะเลสาบซีหูที่เมืองหังโจว ล่องเรือชมทัศนียภาพที่งดงาม เที่ยวเมืองตำนานสามก๊ก อูซิ ลิ้มรสกุ้งมังกร ไก่ขอทาน หมูพันปี ชม กายกรรมเซี่ยงไฮ้ที่ตื่นเต้นเร้าใจนมัสการพระหยกขาว เที่ยวอุโมงค์เลเซอร์ หรืออุโมงค์กาลเวลา นั่งรถไฟที่เร็วที่สุดในโลก ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 หก เราไม่ทำให้ท่านผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว
เอ็น เค Express Travel เปิดฟ้าสู่ความยิ่งใหญ่ตระการตา ฉลองครบ ห้าสิบ ปีทองแห่งเอกราชมาเลเซีย นำท่านสัมผัสเมืองในหมอกเกนติ้งไฮแลนด์ขึ้นกระเช้าลอยฟ้าที่เร็วที่สุดสูงที่สุดในเซาท์อีสต์เอเชียถ้ำมหัศจรรย์บาตู เที่ยวเมืองแห่งราชบุตร ปรุตาจายา ชม กรุงกัวลาลัมเปอร์ ทวินทาวเวอร์ ตึกแฝดที่สูงที่สุดอันดับ สี่ ของโลก และ เค แอล Tower หอคอยที่สูงอันดับ สอง ของโลก ชิงช้าสวรรค์ที่ใหญ่ที่สุดโลกใต้ทะเล ที่รวบรวมสัตว์ใต้ทะเลมากมาย ชม วังสุลต่าน ขึ้นรถไฟลอยฟ้า ช้อปปิ้งให้จุใจ สี่สิบห้า สายแรก หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท กินดีอยู่ดี ศูนย์สอง เจ็ดสามหก แปดสี่สี่สี่ หก ศูนย์แปดห้า เก้าสามเก้า เก้าเก้าศูนย์เก้า เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว สิงคโปร์ ดินแดนแห่งความเขียวขจีที่มากด้วยพันไม้ดอกและไม้ใบ เที่ยวชมเกาะเซนโตซา สวนสัตว์กลางคืน ไนท์ซาฟารี ตื่นตาตื่นใจกับสวนนกจูล่ง นั่งรถโมโนเรลที่ทันสมัย โชว์นกแสนรู้ นั่งกระเช้าลอยฟ้าข้ามขุนเขา สนุกสนานกับโลกใต้ทะเล ล่องเรือสำราญในแม่น้ำสิงคโปร์ สิงโตพ่นน้ำ พร้อมชมการแสดงน้ำพุเต้นระบำ พร้อมทั้งแสงสีเสียงที่ทันสมัยที่สุด ไหว้พระแม่กวนอิมที่วัดเจ้าแม่กวนอิม ลิตเติ้ลอินเดีย ลิ้มรสบากุเต ข้าวมันไก่สิงคโปร์ ช้อปปิ้งจุใจย่านออชาร์ด สนใจโปรดสอบถาม เอ็น เค Express Travel ศูนย์สอง เจ็ดสามหก แปดสี่สี่สี่ หก ศูนย์แปดห้า หนึ่งห้าหนึ่ง เก้าสี่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดห้า เก้าสามเก้า เก้าเก้าศูนย์เก้า
เอ็น เค Express Travel ขอนำท่านสัมผัส ปีนังเกาะมหัศจรรย์ในวันฟ้าใส ขึ้นรถรางไฟฟ้าและชมทัศนียภาพบนปีนังฮิล เที่ยวเขาเต่า นมัสการพระแม่กวนอิมบนภูเขาเพื่อความเป็นสิริมงคล ชม ป้อมปืนโบราณริมทะเล สมัยเป็นอาณานิคมของอังกฤษ และวัฒนธรรมดั้งเดิมของปีนัง ชมสะพานข้ามเกาะที่งดงามและยาวที่สุดในเอเชีย ลิ้มรสอาหารพื้นเมือง ช้อปปิ้งกับสินค้าราคาถูก ด่วน ในราคาพิเศษ เก้าพันเก้าร้อย บาท โทร ศูนย์สอง เจ็ดสามหก แปดสี่สี่สี่ ถึงหก ศูนย์แปดห้า เก้าสามเก้า เก้าเก้าศูนย์เก้า เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว เอ็น เค Express Travel ขอนำท่านสัมผัสดินแดนแห่งดอกไม้เปลี่ยนสี ดินแดนสี่ฤดูเกาหลี สัมผัสหิมะที่โปรยปรายบนยอดเขาเมาโซรัก
พร้อมเล่นสกี ขึ้นกระเช้าลอยฟ้า ชมทัศนียภาพที่งดงามดุจสวิตเซอร์แลนด์ ที่ฟินิกซ์พาร์คสกีรีสอร์ท ไร่สตรอเบอรี่ เรียนทำกิมจิ และใส่ชุดฮันบก ย้อนรอยซีรีส์ดังหนังเกาหลี เที่ยวเอเวอร์แลนด์แดนหรรษา พระราชวังเคียงบ็อก ลิ้มรสหมูย่างเกาหลี ไก่ตุ๋นโสม ช้อปปิ้งย่านเมียงดองและทงเดมุนค่ะ โทรด่วนนะคะ ที่นั่งมีจำนวนจำกัดค่ะ สี่สิบห้า สายแรกเท่านั้น ศูนย์สอง เจ็ดสามหก แปดสี่สี่สี่ ถึงหก ศูนย์แปดห้า เก้าสามเก้า เก้าเก้าศูนย์เก้า เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว เอ็น เค Express Travel ขอนำท่านสู่เมืองมรดกโลกหลวงพระบาง นมัสการวัดเชียงทอง วัดวิชุนราช วัดพระบาท เที่ยวพระราชวังเจ้ามหาชีวิต ชมทัศนียภาพบนเทือกเขาภูสี และนมัสการพระธาตุภูสี ช้อปปิ้งกับสินค้าพื้นเมืองที่ตลาดดารา เที่ยวน้ำตกตาดกวงสี ร่องเรือชมแม่น้ำโขง ถ้ำติ่ง บ้านช่างไห พิเศษ แถมเที่ยวเมืองในหมอกวังเวียง และเวียงจันทร์ ขึ้นประตูชัยหรือรันเวย์แนวตั้ง นมัสการพระธาตุหลวง หอพระแก้ว วัดศรีสะเกษ สี่วันสามคืนในราคาพิเศษสุด โทรด่วนตอนนี้ เราไม่ทำให้คุณผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว
แนนซี่ซับสมัย นำเสนอโปรแกรมพิเศษ เยอรมัน ออสเตรีย สัมผัสอัญมณีล้ำค่า ใจกลางยุโรป สัมผัสแคว้นบาวาเรีย และแคว้นตีโล แปด วัน เที่ยวเมืองมิวนิก ศูนย์กลางแห่งศิลปะวัฒนธรรม ชมปราสาทแห่งเทพนิยายกลางหุบเขา ปราสาทน้อยไวสไตน์ โฮเฮนชวากัว เมืองกลางหุบเขาที่งดงาม สัมผัสยอดเขาที่สูงที่สุดในเยอรมัน ซุกสปีเซ่ ซึ่งสามารถชมความงามของอิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรีย เยอรมัน ทานน้ำแข็งและหิมะขาว เที่ยวเมืองมรดกโลก แปดร้อย กว่าปี อินสบรูค ออสเตรีย พระราชวังฮัมบวร์ก หลังคาทองคำ โลกแห่งคริสตัล ที่คริสตัลเวิลด์ ชวารอฟสกี้ ช้อปปิ้งให้จุใจกับสินค้าพื้นเมือง สัมผัสแคว้นบาวาเรีย และตีโล พร้อมลิ้มรสอาหารเยอรมัน ออสเตรียดั้งเดิม ในราคาพิเศษสุด เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว ไม่ไหว
โรงแรมหรูใจกลางเมือง ครบครันด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกสบายครบวงจร แกรนด์เมอร์เคียว ฟอร์จูน แบงคอก ความสุขแค่เอื้อมใจกลางกรุงเทพ
บริษัท เอ็น เค Express Travel ผู้นำในด้านการทัวร์ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก โดยคุณแนนซี่ทรัพย์สมัย ที่บริหารงานในระดับคุณภาพ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน เราพร้อมมอบความสุขตลอดการเดินทางเพื่อคุณ บาหลี ดินแดนแห่งวัฒนธรรมตะวันออกที่ยังคงความงดงามแห่งวิถีชีวิต ยุโรป ดินแดนถิ่นช้อปปิ้งในฝัน เอเชียและทั่วโลก เราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว โทรด่วนวันนี้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 ถึง หก
นะคะนอกจากความสุขต่างๆที่เราเจอในบันดุงแล้วนะคะ ในบันดุงนี่นะคะแหมตั้งแต่ญี่ปุ่นเกิดสึนามิหรือแผ่นดินไหวนะคะ คนไทยก็กลัวที่จะเดินทางค่ะ ตอนนี้นะคะไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นแล้วค่ะ เราไปออนเซ็นที่บันดุงค่ะก็มีแหล่งน้ำพุร้อนนะคะ โอ้โห เหมือนเราไปออนเซ็นจริงๆ เป็นแหล่งน้ำแร่นะคะ ซึ่งอยู่บนภูเขาค่ะ ไปดูภูเขาไฟทางสุบรรณค่ะ แล้วก็ไปดูไร่ชานะคะ แล้วก็ไปดูวัฒนธรรมต่างๆค่ะ เหล่านี้นะคะท่านผู้ชมสามารถจะไปเที่ยวบันดุงในราคาพิเศษค่ะ โทรมาที่ เอ็น เค Express Travel นะคะ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 ถึง หก ค่ะนะคะ สิบ สายแรกนะคะ เราจะมีของที่ระลึกให้ค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะ แนนต้องขอลาไปก่อนค่ะนะคะ ถ้าสนใจจะไปเที่ยวบันดุงนะคะ ไปเที่ยว เอ่อ แหล่งน้ำพุร้อนนะคะ ที่เรียกสวิตเซอร์แลนด์เอเชียนะคะ ก็โทรมาตอนนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณสายการบินการูด้าค่ะ การท่องเที่ยวของบันดุงนะคะ แล้วก็เวสต์จาวาค่ะนะคะ อาทิตย์หน้าเราพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ